ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Summoners War Chronicles นะครับหมีจะมาแนะนำการบอทดัน สิบห้า สอง ดัน ซึ่งเราก็จะฟาร์ม สอง ดันอยู่แล้ว อย่างเช่นดันเลือดนะครับ แล้วก็ดัน critical เนาะ rune คีนะ ก็อันนี้เดี๋ยวหมีจะขออนุญาตบอกนิดนึงว่ามันมีหลักการเล่นที่จะว่าไงเดีย เราต้องได้โบนัสสองอย่างครับ มันจะง่ายเลยนะอ่ะเดี๋ยวหมีพาไปให้ดูนะครับ เห็นปะ มันจะมีคำว่าธรรมดา กับคำว่าโบนัส โบนัสก็คือเราจะต้องพลังพลังต่อสู้เนี่ยมากกว่าห้องของเขาอย่างเช่น สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ใช่ปะเราก็ต้องมากกว่าอาจจะเป็น สามแสนสองหมื่นสองพัน ก็ได้อ่ะอย่างของมี สามแสนสองหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ มันเลยมากกว่ามันจะขึ้นโบนัส เอาง่ายขอให้พลังต่อสู้ทีมเราเนี่ยมากกว่า มันจะมีเทคนิคนิดนึงก็คือ แต่ถ้าเกิดพลังต่อสู้ของเพื่อนๆน้อยกว่าประมาณ สองหมื่น อย่างเช่นในห้องเนี่ย สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ใช่ป่ะเราไม่ถึง สามแสน ก็คือห่างเกิน สองหมื่น มันก็จะเขียนตรงนี้จากธรรมดาเขียนว่าค่อนข้างยาก จะทำให้เรา ตีบอสเนี่ย damage ลดลงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ วะ อ่าเนี่ยมันจะกรณีเดียวกันเลย ถ้าเกิดสมมุติ เท่ากับว่าถ้าเกิดพลังต่อสู้เราห่างบอสมากเห็นป่ะธรรมดามันจะเขียนมันจะเขียนว่าเอ่อยากเกินไป มันจะทำให้พลังโจมตีลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะไม่ได้โบนัสด้วยเพราะว่าพลังต่อสู้เราไม่ถึงก็เท่ากับว่าพลังโจมตีเราเนี่ยหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมีพูดถูกป่ะ แล้วทำให้เราโดน damage แรงด้วยมันเลยทำให้ผ่านยาก จริงๆการผ่านห้องง่ายสุดก็คือให้เอาพลังต่อสู้มากกว่าในห้องแค่นี้ครับเพราะจะได้โบนัส การผ่านบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจากโบนัสด้วยแล้วก็โบนัสที่เราตรงธรรมดาตรงนี้นะ โดยตัวละครที่หมีใช้เนี่ยหมีจะใช้ด่านแมงมุมเนี่ยก็จะมีน้องแมวลมนะครับเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดเลยแล้วก็ฮาร์ปี้มืด แล้วก็พิกซี่ลม อ่าเดี๋ยวลองมาดูในส่วนตัวแรกนะครับอ่าถ้าเกิดเพื่อนๆพลังต่อสู้ไม่ถึงนะคือมันจะต้องพยายามปั้นตัวหลักเราให้ของดีระดับหนึ่งด้วยครับไม่งั้นมันไม่ถึงนะอ่ะอย่างของหมีตอนนี้อยู่ เจ็ดหมื่นสามพัน วิธีการปั้นของเนี่ยอันนี้คือหมีเคยทำคลิปเก่าแล้ว ให้เพื่อนๆเนี่ยมาเล่นรางวัวเนี่ยครับเอ่อบาโฟเมตอ่ะสองตัวเนี่ยให้เพื่อนๆแลกของ แลกของก็คือให้เพื่อนๆแลกอาวุธก่อนชิ้นหนึ่งก็คือมันจะสุ่มเนี่ยห้าร้อยสิบมันจะสุ่มม่วงสองดาวถึงสามดาว อ่ะอย่างมีเห็นบ้างมีแลกชิ้นแรกมีจะได้ม่วงสามดาวเป็นมืดพอเราแลกอาวุธเสร็จแล้วเนี่ยมีขอแนะนำให้เพื่อนๆแลกเครื่องประดับต่อครับ เครื่องประดับเนี่ยเอาทางขวาห้าชิ้นให้ผลเพราะว่าเครื่องประดับเราเลือกเป็นชิ้นได้ถ้าอาวุธเนี่ยมันจะสุ่มท่าเป็นไฟน้ำลมดินเอ้ย ดินก็แย่แล้วไฟน้ำลมแล้วก็แสงมืด มันจะมีโอกาสออกสุ่มซ้ำครับให้พยายามให้เพื่อนๆเนี่ยสุ่มอาวุธอันนึงก่อนแล้วก็ไปสุ่มทางขวาแล้วก็แล้วก็กลับมาสุ่มอาวุธยาว ให้เปลี่ยนเป็นสองถึงสามม่วงให้หมดแต่ของหมีประมาณนี้หมีก็เล่นผ่านแล้วไงก็เลยแบบเออ ค่อยๆเพราะว่าหมีทำหลายเกมนั่นแหละ แล้วก็ให้เพื่อนๆพยายามตีบวกโบนัสครับ เพราะว่าทุกๆบวกสามบวกหกบวกเก้าบวกสิบสองอ่ะแล้วก็บวกสิบห้ามันจะได้โบนัสขึ้นก็เยอะมาก ให้เพื่อนๆพยายามตีเฉลี่ยทุกชิ้นเลย เอาที่ที่เห็นเขาเล่นกันคือบวกสิบสองทุกชิ้น พอบวกสิบสองทุกชิ้นก็เดี๋ยวค่อยบวกสิบห้าทุกชิ้นประมาณนี้นะครับ ก็จะบวกพลังต่อสู้เยอะ แล้วก็จะมีเทคนิคนิดนึงก็คือการใส่หินนะ หินนี่บวกเยอะมากนะสำหรับเพื่อนๆไม่รู้อ่าอัญมณีเห็นไหมครับ นี่รูนระดับสูงเนี่ยใส่เนี่ยบวกประมาณ ห้าหกร้อย อันนี้ก็เหมือนกันเห็นปะไอ้แต่มีอันนี้หมีกลาง ให้เพื่อนๆพยายามเปลี่ยนเป็นรูนอัญมณีขั้นสูงถึงขั้นชั้นยอดให้หมดครับ แล้วก็มีศิลาเอฟเฟกต์อันนี้ก็ใส่ด้วยนะ มีอันเรามีอะไรดีสุดอะใส่อาวุธพวกนี้ไปเลย เพราะว่าอาวุธของฮอนแพ้เนี่ย สองถึงสาม ดาวม่วงเนี่ยเราใช้ยาวเลยครับ end game เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตมันจะเอาเอาไปทำเป็นหกดาวด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆไม่ทราบนะ กดคำว่าทักษะอาชีพตีเหล็กอ่าเห็นไหมครับ นี่ของหมีตอนนี้สามดาวแล้วเห็นไหม พอหมีทำไปอีกขั้นหนึ่งมันจะเป็นหกดาวเห็นไหมหมีสามารถเอาของหมีใส่มาตรงนี้ได้เลย แต่ตอนนี้มันยังไม่มีของทำอันนี้ครับ ก็เลยทำเป็นหกดาวไม่ได้ คือของพวกนี้มัน end game เลยเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถทำเสร็จแล้วก็ใส่ rune ที่ดีที่สุดของเพื่อนๆใส่เข้าไป แล้วก็ในส่วน rune เนี่ยมันมีใส่ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวมีให้ดู rune แมวก่อน เฮ้ยเมื่อกดคำว่าพลังเห็นไหมมันจะมีใส่ใส่เอฟเฟกต์มันจะเป็นมันจะเป็นหนังสือเนี่ยมันจะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์กับแม่นยำแต่ว่าเป็นไปได้ควรจะเอา critical damage นะถ้าเป็นไปได้ แล้วก็จะมีร่ายเวทมนต์มันก็จะใส่เป็นหินเห็นไหมครับพวกนี้ก็จะบวกพลังต่อสู้เพิ่มขึ้นช่วยได้นะ ให้เพื่อนๆคัดออฟ คัด rune ที่ดีที่สุดที่คิดว่าเพื่อนๆไม่เปลี่ยนแล้วอ่ะเราค่อยใส่มันก็จะบวกพลังต่อสู้ ให้เพื่อนๆใส่ทุก rune เลยครับในสามตัวละคร อันนี้จะเป็นการบวกพลังต่อสู้ เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะ อันนี้ก็คือหมีเป็น trick แนะนำให้ อ่าเรามาดูในส่วนของ rune สามตัวแรกเลยนะ ที่เราลงดันนะครับของเอ่อแม่แมงมุมนะ แน่นอนน้องแมวเนี่ยอ่ะเดี๋ยวหมีให้ดูอ่า rune หมีเลยจ้าของหมีจะเน้นคือ critical damage ทุก rune เลย ซึ่ง อ่า critical damage หมีตอนนี้ไปถึง สองร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ ส่วน crit rate เนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่หมีขอแนะนำมีประมาณสัก สี่สิบ ห้าสิบหมีก็เอาแค่ประมาณนี้แหละ สี่สิบ ห้าสิบ เพราะว่ามันก็มีเยอะไหมมันก็มีเยอะมันก็ดีกว่าถูกไหม แต่แมวเนี่ยพูดจริงๆ critical rate เอาจริง ยี่สิบ สามสิบ ก็พอแต่ว่าหมีลองดูแล้วนะ critical rate ห้าสิบ หกสิบ มันติดบ่อยกว่าเยอะจริงๆเว้ย เอาง่ายๆอ่าเนี่ย rune อ่ะหมีก็ใส่ตามเนี่ยแหละครับก็คือ rune cri สองแล้วก็ cri damage สี่แต่เพื่อนๆจะสามเพื่อนๆเอาง่ายๆออฟลองนะเน้น cri damage ไปเลยเพราะว่าน้องแมวมันไม่ต้องเน้น crit rate เหมือนตัวอื่นถูกไหมครับ อ่ะ cri damage เห็นป่ะพยายามเน้น cri damage กับ attack เปอร์เซ็นต์ ถ้า rune อันเนี้ยได้ attack เปอร์เซ็นต์กับ cri damage ประมาณ attack เปอร์เซ็นต์อ่ะพยายามรวมๆให้ได้ attack ประมาณ สามพัน อย่างมีได้สู่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบห้าขาดสิบห้าเออก็ตัดไป สามพัน แล้วกัน อ่า rune ที่สองไอ้บ้างมีก็จะ critical damage attack เปอร์เซ็นต์ rune ที่ดีที่สุดของน้องแมวก็คือ critical damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ออฟลองต่อหนึ่งชิ้นแล้วก็ attack เปอร์เซ็นต์เอา attack เปอร์เซ็นต์นี่เอาเอา สิบเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะเพราะว่ามันก็ยิ่งบวกค่าหน่วยเราให้ยิ่งแรง อ่ะเดี๋ยวนะ หมีรู้แล้วทำไมหมี damage เบาลงนี่ไงเนี่ยหมีพลาดไป rune โทสะมันเป็น attack speed โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ตายแล้ว ช่วงนี้มึนนะโอ้โหเปลี่ยน rune ไม่ทันแล้วว่าใส่ rune ไหนไปก่อนดีวะ เดี๋ยวนะโอ้ rune ไอ้นี่ไม่ได้อ่ะ มัน มันมี critical rate อ่าไม่เป็นไรครับในเมื่อถ้าใส่อย่างนี้ไปก่อนแต่จริงๆอ่ะออฟสองเนี่ยมันต้องเอา attack attack เปอร์เซ็นต์นะมันจะดึงประสิทธิภาพของน้องแมวออกมาเยอะกว่านะครับ งั้นเดี๋ยวหมียืมฮาร์ปี้มาก่อนแล้วกันอย่างน้อยบอก critical โอ้อันนี้เสียดายมากเลยแม่ง เอานี่มาก่อนก็ได้มา เออ critical damage หกเปอร์เซ็นต์หรอ ไม่ต่างกันนะเอานี่แล้วกัน เออ critical damage ไม่เป็นไรครับก็อย่างที่บอกเอ่อ rune เนี่ยออฟหลักออฟสองออฟสอง attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็ออฟสี่ damage critical แล้วก็ออฟหก attack เปอร์เซ็นต์ อันนี้เดี๋ยวหมีไปแก้เป็นเอาเอา critical damage ยี่สิบแล้วก็ attack อีกประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์แค่นี้น้องแมวก็ตบหน้าแหกหน้าสั่นสะเทือนแล้วนะ ในเมื่อกี้หยิบ rune เข้ามาก็ขอขอต้องไปเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับ บอกแล้วว่ามาทำ <laughs> มาทำ rune ตอนง่วง ตอนง่วงๆก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอ้โห attack เปอร์เซ็นต์ไม่เอาใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน มีใครใส่อยู่เอาน้องแมวใส่อยู่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน rune ใส่ก็ได้นะเออประมาณนี้ได้ไม่เป็นไร อ่ะก็เดี๋ยวน้องแมวก็ตามนี้นะเห็นป่ะ attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็ออฟลองเนี่ยถ้ามันเป็น attack เปอร์เซ็นต์เนี่ยใช่ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ attack เปอร์เซ็นต์มัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่ว่ามันได้ attack speed โอ้ไม่คุ้มอยู่ดี ก็คือเอาง่ายๆครับออฟหลัก attack เปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วก็ critical damage เนี่ยเอาประมาณ ยี่สิบ แต่แต่ว่าในเมื่อถ้าออฟหลักเรา attack เปอร์เซ็นต์มันก็จะไม่มี attack เปอร์เซ็นต์ในออฟรองถูกไหมครับเราก็เน้น critical damage น้องแมว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยแค่นั้นก็จบฮะแค่นั้นก็แรงสุดโต่งแล้ว อ่าตอนนี้ rune ที่สามเห็นว่าหมีเป็น defense หมีก็ critical damage สิบสี่เปอร์เซ็นต์พยายามเอาให้ได้ ยี่สิบ ครับ แล้วก็มีออฟติดอย่างพวกแม่นยำแล้วก็ attack เปอร์เซ็นต์ด้วยจะดีมากเลย อ่าออฟที่สี่ critical damage บ้าหมีก็จะเน้น attack เปอร์เซ็นต์ไปเลยเพราะว่าเอา crit rate ไปก็เท่านั้นอ่ามี defense เปอร์เซ็นต์ก็ดีตายยากขึ้นด้วยนะครับแต่จริงๆควรเอาออฟแม่นนะ อ่าต่อไปเอ่อออฟที่ห้าเห็นไหมครับหมีจะใส่ critical damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ attack เปอร์เซ็นต์สิบสองอันนี้ถือว่าดีนะแม่นยำสี่ สี่จุดเก้าซึ่งโดยตรงกับน้องแมวเต็มเต็มพิกัดเลยแม่นยำคือทำให้เวลาเรา skill ไม่ว่าวนะครับ อ่าต่อไปเอาพวก attack เปอร์เซ็นต์เห็นป่ะหมีก็แต่เอาจริงๆแมวตรงเนี้ยหมีต้องไปแก้ไว้เป็น critical damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ attack แล้วก็แม่นแต่จริงๆอ่ะเอาเพื่อนๆไม่ต้องคิดมากเอา critical damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือจบแล้วน้องแมวเอาแค่นั้นแหละ อันนี้ในส่วนของแมวนะครับอ่าต่อไปพิกซี่เนี่ยหมีก็จะใส่เป็นเอ่อ rune เลือดหมดเลยนะเพราะว่าเอาจริงหมีไปลองแล้วรู้สึกว่า rune เลือดมันดีกว่าหลบนะ รูนเลือดก็อย่างที่บอกครับ เน้น เอช พี เปอร์เซ็นต์เลยครับเอ่อสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ออฟสอง ออฟสองกับออฟสี่นะครับ แล้วก็ออฟหกเนี่ยให้เพื่อนๆโฟกัสเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์หมด ออฟรองก็เอาไป เอช พี เปอร์เซ็นต์กับ Defense เปอร์เซ็นต์เพราะว่า Pixie เรามันเน้นยืนนานๆครับ เพราะว่า Defense เปอร์เซ็นต์เราก็โดนเบาขึ้นถูกไหมครับ ออฟรองแล้วก็บวก เอช พี เปอร์เซ็นต์เยอะมันก็ยิ่งมีโอกาสที่ทำให้เอ่อ Pixie ล้มตายยากขึ้นนะครับ อ่ะต่อไปก็คือน้องจินไฟนะ น้องจินไฟเนี่ยหมีจะใส่เป็นของฮาฮาปี้มืดเลยคือสลับกันเห็นว่าออฟมันก็จะเหมือนกันเลยก็คือของหมี critical rate เก้าสิบสอง แล้วก็ critical damage สองร้อยสิบ ก็ยิงขี้แตกอ่ะ อ่าเรามาในส่วนอ่าเอาง่ายของแฮปอ่าของฮาร์ปี้มืดเนี่ยกับจินไฟใช้ใช้ด้วยกันเลยเพื่อนๆดูด้วยกันได้ เพราะว่าไอ้สองตัวนี้มันต้องใช้ crit rate มันจะไม่เหมือนแมวลมนะ แมวลมมันเน้น critical damage จบไปเลย critical rate แค่สิบเอ่อยี่สิบสามสิบก็พอนะครับ อ่ามาในส่วนอันแรกก็เหมือนกันเลยเห็นป่ะหมีก็จะเน้น attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็ crit damage เห็นป่ะหมีเน้นยี่สิบเลยอันนี้อันนี้ rune ดีมาก top เกือบเกือบสอง top เลยเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ อ่าต่อไป rune สองครับก็อย่างที่บอกคือ attack เปอร์เซ็นต์เห็นป่ะหมีก็จะเน้น crit damage แต่ว่าอันนี้หมีได้น้อยเดี๋ยวหมีต้องไปทำสักให้ได้สักยี่สิบนะแล้วก็มัน critical damage หมีก็น่าจะไปประมาณสองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบเลยยิงขี้แตก อ่ะออฟที่สามหมีก็ตามนี้เลยนะออฟรองหมีก็เน้น crit rate กับ crit damage เหมือนเดิมเหตุผลเพราะว่าฮาร์ปี้มืดเนี่ยเราต้องทำค่า crit rate มันจะไม่เหมือนน้องแมวน้องแมวจะมี skill ติด crit rate นะครับ มี skill เพิ่ม crit rate อ่ะออฟที่สี่เห็นบ้านหมีก็ critical damage ก็ attack เปอร์เซ็นต์ไปเพราะว่ามันเป็น critical damage ออฟล่างก็ไม่มีนะครับ อ่ะออฟที่ห้าหมีก็ crit crit rate กับ crit damage เอาง่ายๆเพื่อนๆพยายามเอาทุก rune เลยครับ ทุก rune ยกเว้น rune สี่เพราะว่า rune สี่มันเป็นค่า crit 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 damage หลักถูกไหม ค่ารองแทบทุกออฟเลย critical damage ยี่สิบ แล้วก็ crit rate สิบห้า ยี่สิบอันนี้แล้วแต่ดวงเพื่อนๆมันพูดยาก อ่าต่อไปออฟที่ห้านะไอออฟที่หกไอไม่ใช่เออเลขหกนะครับหมีก็จะใส่ critical damage สิบสาม crit rate สิบสองเห็นป่ะพยายามทำค่าเฉลี่ยให้ได้ crit rate เกินเก้าสิบครับแปดสิบ เก้าสิบแล้วก็ critical damage สองร้อยสิบขึ้นไปแค่นี้แหละเออฮาร์ปี้มืดนี่ใช้คู่กันเลยนะจีนสองตัวนี้ประมาณนี้นะ อ่าส่วนเอ่อแฟรี่ไฟเนี่ยหมีเอามาใช้นะเพราะว่า ไอ้ด่านที่ตีบอสอ่ะ มันบอสมันเป็นธาตุลมนะครับมันเป็นไอไอไดโนเสาร์อะ คือพลังต่อสู้หมีไม่ถึงหมีก็เลยต้องใส่ไฟสองอันนี้เทคนิคนะสำหรับเพื่อนๆไม่รู้คือ เวลาเราลงตีอ่ะ เห็นไหมสมมุติถ้าเกิดมันเป็นธาตุน้ำอย่างเงี้ยเราเราไปใส่ธาตุลมเห็นบ้างมันจะได้โบนัสพิเศษข้างล่างเพื่อนเห็นบ้างแมวลมเนี่ยบวกบวกหมื่นหกแล้วก็พิกซี่ลมเนี่ยบวกหมื่นหกเห็นไหมครับอ่ะถ้าเกิดสมมติหมีไปใส่ ตัวอื่นหมีก็ไม่ถึงนะอ่ะเห็นไหมพลังต่อสู้หมีลดฮวบเลย เพราะนั้นอันนี้สำหรับผู้เล่นที่แบบเออพลังต่อสู้ไม่ถึงทำของไม่ทันก็ลองมาเล่นเทคนิคนี้ได้นะครับ อ่ะแค่นี้ครับสำหรับการเล่น แล้วก็เวลาเพื่อนๆเข้าไปเนี่ย ก่อนเข้าให้เพื่อนๆปลด เอ่อ กดอาวุธธาตุที่เราชนะทางบอสอย่างเจ้าแมงมุมมันมันธาตุน้ำใช่ไหมหมีก็ต้องกดธาตุลม อ่ะถ้าไม่เชื่อหมีกดธาตุมืดเข้าไปก็ได้อ่ะ พอเรากดธาตุมืดเข้าไปเห็นป่ะพลังต่อสู้เราก็ลดลงเลยเห็นชัดเจนเลยเห็นป่ะ จากมากกว่าตอนนี้เป็นน้อยกว่าอ่ะเราก็กดปรับอาวุธให้เราชนะธาตุอันนี้เทคนิคนะเผื่อเพื่อนๆไม่รู้นะครับ อ่ะเห็นไหมพลังต่อสู้เราก็จะชนะแล้วอ่ะแค่นี้ครับเห็นป่ะเราก็จะได้โบนัส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอ่อพลังต่อสู้ไม่ห่างอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ตีเข้าเต็มๆนะเพราะว่าถ้าเกิดพลังต่อสู้เราห่างเกินประมาณ สองสามหมื่นอ่ะมันจะลด damage เรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อ่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับลืมบอกเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าวิธีที่จะเล่นแมวนะครับทำให้แมวไม่ใช้ skill สองให้เพื่อนๆกดค้างที่ auto ขวาล่างเห็นไหม ให้เพื่อนๆกดเห็นไหมครับมันจะมีใช้ skill พันธะจิตสองเนี่ยให้เพื่อนๆกดจาก on เนี่ยเป็น off เห็นไหม อ่าแค่นี้ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีไปแนะนำนี้ก่อนลืมบอก ปกติเวลาเขา bot เนี่ยเขาจะเอาน้องแมวไปอยู่ตัวซ้ายสุดเพราะว่าตัวอยู่ซ้ายสุดมันจะเป็นตัวอยู่ที่สามครับตัวนี้เป็นตัวตัว main ที่เรากด skill มันจะทำให้ เอ่อถ้าเกิดเพื่อนๆไปกด พันธะ skill เนี่ยเป็น off เนี่ยน้องแมวก็จะกด skill หนึ่งยิกๆอันนี้สำหรับคำถามหลายหลายคำถามว่าทำยังไงเราถึงจะเอ่อโฟกัสทำให้น้องแมวกดแต่ skill หนึ่งไม่ skill สองก็วิธีนี้แหละครับเนี่ย ถ้าเราอยากจะให้น้องแมวอยู่ตัวที่สามเป็นตัว main เราก็ต้องให้น้องแมวอยู่ตัวแรกแค่นี้ครับจบเลย แล้วก็อย่าลืมเปิดเอ่อปิด skill พันธะพันธะ skill สองด้วยนะครับน้องแมวมันจะไม่กด skill สองนะมันก็จะกด skill หนึ่งซึ่งมาแรงกว่าเอาลุยเลยครับ นะน้องแมวต่อยยิกยิกยิกเลยนะ บอสเนี่ยเออบอสบอกอ๋อเออตายแล้ว เออเป็นไงครับ อันนี้แบบ auto นะ auto win เลยแบบง่ายๆเลยนะก็ให้เพื่อนๆเออลองจัดตามดูได้นะแต่ว่าอีกห้องนึงเนี่ยหมีพลังต่อสู้ไม่ถึงหมีเลยต้องเอาไฟไปใส่สองอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับการผ่านนะ เห็นไหมเราก็จะได้เออ rune drop มาแบบโอ้โหสบายๆเลยนะ อ่ะต่อไปดันที่สองดันที่สองอันนี้หมีจะขอแนะนำสองทีมนะเพราะว่าส่วนใหญ่คนจะพลังต่อสู้ไม่ถึงดันนี้กันมากกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตสลับ rune ก่อนนะเพราะว่าเอ่อพลังต่อสู้หมีไม่ถึงนะ เราควรพลังพยายามดันค่าพลังต่อสู้เราให้มากกว่า stage บอสเพราะมันจะได้ attack ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันทำให้เราบอดได้เอาง่ายๆเพื่อนๆอยากบอดเพื่อนๆพลังต่อสู้มากกว่าห้องแค่นั้นเองครับสำหรับคนสำหรับคนไม่รู้นะ ไม่งั้นเพื่อนๆก็ต้องเล่นเองก็ <laughs> หมีก็ขี้เกียจ อ่าเพื่อนๆอย่าลืมกด save กด save rune ด้วยนะเพราะว่าบางทีเราเปลี่ยนตัวเราก็ไม่ต้องมานั่งใส่ใหม่ถูกไหมครับ อ่าหมีก็จะเอามาใส่น้องนี่นะครับเดี๋ยวนะ อ่าหมีก็จะเอาน้องจินไฟมาแล้วโหลดเออของฮาร์ปี้มาเลยครับเพราะว่าจะเป็น damage หลักนะครับ เดี๋ยวนะ ใส่ ใส่คีใส่คีอ่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมีต้อง save อีกอันหนึ่งนะ โอ้โห เอช พี เปอร์เซ็นต์เขินเลย แม่งอันเนี้ย rune นี้สวยมากแต่มันไม่เป็น Attack เปอร์เซ็นต์หมีคงหมีคงมึนน่ะเลยไปตีบวก เป็นกรรมจริงเลยนะ เสียดายมากเลย ไม่งั้นโอ้โห แมวหมีจะสุดสุดในรุ่นเลย ไม่มี critical damage ก็ไม่อยากตีครับ เปลืองนะ เฮ้ยแต่ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวใส่บวกสิบห้านี้ไปก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าจริง อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงสามตัวละครก่อนนะ ที่แบบว่าลงแล้วแบบ เอ่อ ถ้าพลังต่อสู้ไม่ถึงจริงๆใช้วิธีนี้ดีกว่า แต่เดี๋ยวเดี๋ยวหมีจะแนะนำสอง combine ให้ซึ่งอีก combine นึงเนี่ยมีพลังต่อสู้ไม่ถึงแต่ว่าถ้าถึงเนี่ยมันจะ auto ผ่านง่ายกว่านี้เยอะ อ่าเดี๋ยวหมีลุยเลยแล้วกันนะครับ อ่าเจ้ากอซิล่าเห็นไหมพลังต่อสู้เราไม่ถึงเห็นไหมครับมันจะโดนบทลงโทษเห็นไหมโดนดาวลด damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จุกเลยนะ อ่าหมีก็จะเอาออกเลยครับผม เพราะว่า อ่าเห็นป่ะแก๊งทีมไฟมาเห็นป่ะพลังต่อสู้ขึ้นบาร์เห็นป่ะเพราะว่ามันจะได้โบนัส stat แต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมคืออะไรครับบอสมันธาตุธาตุลมใช่ไหมเราก็ต้องกดเป็นธาตุไฟตีอ่าเห็นป่ะเราก็จะได้พลังโจมตีต่อสู้เพิ่มขึ้นสำหรับคนไม่รู้นะครับ อ่าเห็นป่ะเราก็จะได้โบนัสเพิ่มขึ้นมาตอนนี้ก็แซงแล้วจาก สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ตอนนี้เราแซงมา เจ็ดพัน แล้ว แต่ว่าทีมเนี้ยเอ่อ auto bot มีผ่านผ่านบ่อย แต่ก็มีตายบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอีกทีมนึงเนี่ย ผ่านฉลุยแบบ auto แบบไม่ต้องดูเลยครับ แต่ว่าอย่างที่บอกคือหมีพลังต่อสู้ไม่ถึงแต่ว่าเดี๋ยวหมีจะแนะนำการจัดให้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูทีมนี้กันก่อนดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวหมีให้ดู rune ก่อนเผื่อเพื่อนๆแบบเออพลังไม่ถึงจริงๆอ่ะก็ลองมาทำตามได้นะครับ rune แมวก็เหมือนเดิมนะ เพราะว่า rune แมวหมีจะทำแบบแยกไปเลย ไม่อยากมานั่งสลับ rune แมวหมีก็จะเน้นเอ่อ critical damage ถึง สองร้อยสิบสี่ นะครับ แล้วก็จินไฟนี่ก็คือ crit rate เก้าสิบเจ็ด เลย คือหมีรู้สึกว่าตัวจินตัวจินไฟอ่ะคีค่า crit rate ค่าพื้นฐานของตัวน้องมันมากกว่าแฮปปี้มืดนะ ปกติแฮปปี้มืดหมีใส่ rune เดียวกัน เก้าสิบสอง จินไฟใส่กลายเป็น เก้าสิบเจ็ด เลยแถมคีไป สองสิบห้า เอ๊ะรู้สึก crit damage ของแฮปปี้มืดจะเยอะกว่านะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือแฟรี่ไฟซึ่งเราปั่นมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วถูกไหมครับ ก็แต่ว่า rune เอของแฟรี่ไฟจะ drop มาหน่อยก็ crit rate ห้าสิบหก แล้วก็ crit damage เอ่อเกือบเกือบสองร้อยอ่ะร้อยเก้าสิบห้า คือเอามาใส่ขั้นเพื่อเพิ่มพลังต่อสู้ให้ถึงครับ ประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยวมีก็จะลุยเลยแล้วกันนะครับสำหรับทีม complain แรกนะ เอาง่ายๆขอให้พลังต่อสู้เออเยอะครับ เยอะกว่าบอส แล้วก็มีพิกซี่ buff แค่นั้นแหละยังไงยังไง เนี่ยเพราะว่ามันไม่มี buff พิกซี่ลมมันถึงเบาครับ แต่ว่าถ้าเกิด เราสามารถปั้นพิกซี่ลมเนี่ยคือจริงๆเราแค่ทำของตัวหลังแน่นๆแค่นั้นเอง เห็นป่าวว่ามันจะผ่านยากกว่าเยอะเลย โอ้ย โอ้โห ผ่านไปวะเนี่ย <laughs> เห็นป่ะ มันผ่านเห็นป่ะ แต่ว่าแบบเออตึงนิดนึง แต่ว่ามันผ่านเว้ย มันมันก็ auto ได้อะ คืออันนี้คืออันนี้ทีมเนี้ยมีแนะนำคือสำหรับคนที่แบบพลังต่อสู้ไม่ถึงจริงเว้ย แล้วแบบ เออมีตัวอยู่เพราะว่ายังไงไอ้สองตัวนี้เราก็ปั้นอยู่แล้วใช่ไหมอย่างไอ้พิกซี่ไฟเห็นไหม พิกซี่ธาตุไฟกับกินไฟมันปั่นอยู่แล้ว เพราะว่าเราเอาสองตัวนี้มาเพราะว่าพลังต่อสู้เราไม่ถึง เราเอาแค่มาดันให้ถึงประมาณนี้นะครับไอ้ comp หนึ่งที่ผ่านง่ายแต่ว่าของหมีพลังต่อสู้ไม่ถึงนะ เดี๋ยวหมีไปทำอีกนิดนึงก็ถึงแล้วแหละอ่ะต่อไปอีกทีมหนึ่งที่ปกติที่เขาใช้กันแล้วแบบ auto แบบ win win ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็คือพิกซี่ลมนี่เองนะครับก็แค่สลับกัน เอ่อพิกซี่ลมมานะครับ เอาพิกซี่ลมใส่เลือดอยู่แล้วนะโอเคไปลุย พิกซี่ลมมีใส่เลือดนะเน้นเลือดแบบหนามากเลยจะเอาเอาไว้บอทเนี่ยแหละสบายดี อ่าเดี๋ยวหมีจะเปลี่ยน comp ครับโดยการเอาแฟรี่ไฟออกแล้วหมีจะเอาพิกซี่ลมมาเห็นไหมแต่ว่ามันโอ้ถังพลังต่อสู้ห่างกันแค่ห้าพันถ้าเกิดพลังต่อสู้เกินได้อีกห้าพันเนี่ยมันสามหมื่นสองพันสัก สองพันก็ได้อะขอให้มันเกินสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งพันสามร้อยเนี่ยมันจะได้แท็กยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือจะผ่านชิวเลยครับอ่ะเดี๋ยวหมีไป test ให้ดูครับ คือปกติเขาจะใช้ทีมนี้แหละผ่านแบบ auto win แบบไม่ต้องดูเลยอะแต่มีขาดพลังไปนิดนึงเอาว่าแนะนำทีมเพื่อนๆครับว่าทีมนี้ทุกคนเขาใช้จบกันหมดแน่นอนนะ อ่าเพื่อนๆอย่าลืมปลดด้วยนะครับอย่าลืมปิดด้วยนะโอ้โหเฮียโดนอย่าง เออโอ้โหน้องแมวแย่แล้วเออ โอ้โหโอ้โห น้องแมวตายยังวะเอาน้องแมวยังไม่ตายนะ อ่าเห็นไหมครับเดี๋ยวนี้คือนี่ auto นะเห็นไหมนี่ขนาดพลังห่างถ้าเกิดพลังไม่ห่างอ่ะได้เกินเกินพลังต่อสู้ของห้อง attack ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์บอสก็จะตายง่ายๆเลยอ่ะเดี๋ยวมีลองให้ดูอีกรอบนึงเนาะใช้ท่าเลยว่ะ ลุยครับ แมวลมต่อยครับแมวลมต่อยเออโอ้โอ้คือแมวลมต่อยเอออีเค เออโอ้โหเกือบตายครับ เห็นบ้ามันก็ผ่านแบบ easy easy อยู่แต่ก็ตึงอยู่นิดนึงถ้าเกิดได้ attack ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะพลังต่อสู้เรามากกว่าทีมเนี่ยครับเป็นทีมที่ auto bot ดีที่สุดในเกมแน่นอนนะปกติมีเห็นเขาก็ใช้ทีมนี้แหละ อ่ะประมาณนี้นะสำหรับการบอท ดันระดับสิบห้าเพราะว่ามีคนถามเยอะสองดันซึ่งเราก็จะฟาร์มแต่ดันเลือดกับดันคีอยู่แล้วนะเผื่อทริปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่น้อยไม่มากก็น้อยนะครับรับประกันนะแบบ easy โบเลยแล้วกัน อ่านี่มีก็สอนเทคนิคการดันพลังทุกอย่างนะ เออ แล้วก็อย่างหนึ่งเพื่อนๆอย่าลืมไปทำ gem ด้วยนะครับสำคัญนะ gem ทำที่แปรธาตุเห็นปะเนี่ยมีขอแนะนำถ้าเกิดเป็นผู้เล่น basic แบบเอออยากดันค่าพลังเอาแค่ทำระดับสามครับ แล้วก็ทำหินพวกนี้เอาไปใส่ยัดอะบวกพลังต่อสู้ประมาณห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย เนี่ยครับสามเนี่ยไอ้พวกนี้สามารถทำไปยัดได้เห็นปะไอ้พระจันทร์ไอ้ศิลาตะวันอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ ศิลาสีฟ้าเนี่ยแล้วก็พวกหนังสือด้วยเนี่ยเนี่ยพวกหนังสือแต่ว่าหนังสือมันต้องไปปลดก่อนเป็นเลเวลสี่เอ้ยเลเวลห้านะครับถึงจะทำได้นะ ถึงจะใส่ได้ไอ้พวกหนังสือนี่ก็บวกเยอะ มีใส่ rune ด้วยแล้วก็มีใส่ของด้วยนะครับ มันจะช่วยเร่งพลังต่อสู้เรามีก็ขาดอีก ห้าพันเนี่ยแหละมีก็คงจะเอาทีม auto win ง่ายๆอย่างตะเกีย อ่าช่วงนี้ก็อย่าลืมอ่ามาปั้นจินจีนไฟกันด้วยนะ เพราะว่าจีนไฟตอนนี้เรา กิจกรรมได้จากจีนน้ำเราสามารถ up skill ได้เต็มโดยสายฟรีสายเติมน้อย สามารถทำจินคืออย่างที่บอกห้าดาวเราควรทำตัวเดียว แล้วเป็นตัวที่แบบเราเป็น main หลักในการลงดันด้วยถูกไหมครับ ประมาณนี้นะ อ่าเผื่อมีคำถามอะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์ถามได้นะ ส่วน rune rune นี่หมีเปิดให้ดูหมดแล้วนะอันนี้ขอบคุณสำหรับเอ่อ top donate คุณคูเปอร์สองหมื่นบาท คุณซาคิหกพันบาท คุณนวลสองพันบาท คุณคณะวนสองพันบาท คุณพลอยหนึ่งพันบาท คุณเอกซ่าหนึ่งพันบาท ถ้าอยากให้มีจะทำเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube ถามหมีได้นะครับ หรือว่าอยากให้หมีทำอะไรบอกเลยเดี๋ยวหมีจะทำให้ แล้วเจอกันนะครับผม